ค่ะก็การขาย Live White Diamond เนาะของกี้ผ่าน True Select ก็ขายดีมากค่ะขายดีมากก็คือตอนนี้ของกำลังแบบเร่งผลิตอยู่กลัวผลิตไม่ทัน แล้วก็ที่นี่ก็คือเป็นที่ที่เขาได้แบบได้คัดเลือกสินค้าเราแล้ว เพราะจริงๆแล้วมันมันไม่ได้เข้าง่ายๆนะคะ คือเราจะต้องผ่านการประชุม ผ่านการแบบว่าคัดเลือกแล้วก็ผ่านการได้ test ก่อน คือเขาต้องเอาของเราไป test ก่อน แล้วก็พอเขาตอบรับว่าจะขายของเราก็ดีใจมากค่ะ
กับการมาร่วมกับ True Select มันช่วยกระจายสินค้าของเราอย่างไรบ้าง
กี้ว่ามันช่วยกระจายสินค้าไปได้แบบทั่วถึงมากกว่าที่เราคิดนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าของ True Select เขาค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็ซื้อของแบบทุกแบบเลยทั้งของใช้ในบ้านทั้งเครื่องสำอางใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วก็คือสำหรับสกินแคร์ในที่นี่เขาพรีเมียมจริงๆใช่ค่ะ
มีการเพิ่มรายการผลิตเลยไหมคะอย่างงี้
มีมีค่ะตอนนี้กำลังกำลังเพิ่มเขาเรียกอะไรพยายามจะเพิ่มกำลังผลิต แล้วก็ที่นี่อย่างที่กี้บอกคือที่นี่ที่เดียวที่จะมีโปรโมชั่น exclusive แล้วก็มีของแถมที่ที่อื่นไม่มี แล้วก็ไม่ได้ขายที่ไหนด้วยค่ะ
อยากให้พี่กี้อวยพร True Select หน่อยค่ะห้าปีแล้วค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้ True Select นะคะอยู่คู่คนไทยไปนานๆนะคะก็อยากจะขอบคุณ True Select ด้วยที่ได้เลือก Live White Diamond นะคะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
วิกกี้ครับกี่เดือนแล้วตอนนี้กี่เดือน
ค่ะ
กี่เดือนแล้ว กี่เดือนแล้ว
กำลังจะสามค่ะใช่
มีอาการยังไงบ้าง รู้สึกความเป็นคุณแม่
จะบอกตอนนี้เริ่มเวียนหัวนิดๆนะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ท้องอะไรบ้าง
มีมีค่ะแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเอ่อช่วงแรกๆยังยังไม่เยอะมากแต่ตอนหลังเหมือนจะเริ่ม เริ่มเยอะขึ้นนิดนึงก็เลยขอยาจากคุณหมอแล้วก็ไปอ่านวิธีที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรพวกผลไม้หรือว่าอะไรที่เราสามารถทานแล้วก็ทำให้ช่วยเรื่องเรื่องคลื่นไส้เรื่องแบบเรื่องท้องอืดท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นทุกอย่างเลยค่ะเป็นครบ
ค่ะ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่วิกกี้
แพ้อย่างเงี้ย
ช่วงนี้อยากกินสตรอเบอรี่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็แล้วก็ไม่ชอบที่มันหวานมากด้วยคืออยากจะได้สตรอเบอรี่เปรี้ยวนิดนึงอะค่ะตอนนี้ติดสตรอเบอรี่มาก
ค่ะ
ความรู้สึกของพี่ชายเป็นยังไงบ้างคะ
happy นึกถึงหน้าสามีแล้วก็คงนึกหน้าออกอะ <laughs> พี่ชาย happy มากค่ะแล้วก็ดูแลดีมากเขาค่อนข้างที่จะห่วงเป็นห่วงอะค่ะเพราะว่ากี้จะเป็นคนที่บางทีมีความซุ่มซ่ามค่อนข้างเยอะเป็นคนทำอะไรเร็วเขาก็จะพยายามจะให้กี้แบบ slow down นิดนึงทำอะไรแบบช้าแล้วก็อยากจะให้กี้พักผ่อนเยอะๆค่ะ
ได้ยินว่าเหอะต้องคุยกับลูกทุกวันเลยใช่ไหมคะพี่ชาย
<laughs> ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าแต่ตอนนี้รู้สึกน่าจะเริ่มมีหูแล้ว <laughs> ก็ก็ได้ได้อ่านศึกษาค่ะคือเราก็จะรู้เขาเรียกพัฒนาการของของเด็กในท้องว่าตอนนี้เขาได้ยินเราหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็เริ่มคุยตั้งแต่ตั้งแต่พอรู้ว่าท้องก็เริ่มคุยแล้วกี้ก็บอกว่าคงไม่ได้ยินมั้งแต่เขาก็
ค่ะ
ห่วงของเขา
<chuckles> พี่กี้เองต้องปรับตัวยังไงบ้างไหมคะพอแบบมีน้องขึ้นมา
<laughs> ค่ะ ตอนนี้ เอ่อต้องเริ่มทานอะไรที่ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นเพราะว่ายอมรับก่อนหน้านี้คือกี้เป็นคนที่อาจจะแบบทานอะไรตามใจปากแล้วก็เราก็ไปออกกำลังกายเอาแต่ตอนนี้ในเมื่อเราต้องหยุดออกกำลังกายไปก่อนก็เลยเลือกที่จะทานอาหารที่อาจจะเป็นอาหารที่บางทีเราไม่ค่อยได้ทานเราก็ต้องปรับตัวนิดนึงอะค่ะก็จะมีมีงองแงบ้างบางทีก็ต้องทานแบบผักผลไม้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรื่องงานล่ะคะ เราแพ้ท้องหนักมีกระทบอะไรไหมคะ
เรื่องงานตอนนี้ยังยังไม่กระทบค่ะแต่ก็ที่กองก็คือค่อนข้างแบบดูแลดูแลดีพอเราเขาทราบว่าเราท้องก็จะให้แบบอย่าใส่ส้นสูงนานก็ถ้าแบบช่วงระหว่างฉากเขาก็จะหาที่ให้เรานั่งอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังเหลืออีกกี่เรื่องครับพี่กี้
ยังไม่มีปัญหา ตอนนี้มีเรื่องเดียวค่ะ
งานถ่ายละครก็อ่า
เล็งไว้ไหมคะพี่ว่า
ค่ะ
เล็งไว้มาไหมว่ากี่เดือนจะหยุดงานเลย
เอ่อละครนี้จริงๆเราเพิ่งเริ่มถ่ายมาไม่นานนี้เองอะค่ะก็หวังว่าจะเอ่อน่าจะได้ถ่าย part ของกี้ก่อนค่ะ
เร่งเลยใช่ไหมครับ
ก็เขาก็เร่งให้อยู่ก็เกรงใจอะค่ะแต่พอดีด้วยเวลามันแบบอุ๊ยพอดีเลยท้องแล้วใช่
ตอนนี้พี่ชายดูแลพิเศษยังไงบ้างคะ
พี่ชายดูแลทุกอย่างค่ะปกติกี้จะเป็นคนที่แบบเดินหยิบอะไรเองเป็นคนที่ค่อนข้างกระฉับกระเฉงตอนนี้ก็นั่งเฉยๆ <laughs> จริงๆแล้วยังทำได้นะแต่เขาก็อยากจะให้กี้นั่งเฉยๆแล้วก็หยิบน้ำหยิบผลไม้หยิบอะไรให้ตลอดใช่ค่ะ
ลดความ active ลงว่าอย่างงั้น
แล้วความอาทิตย์ลมใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วก็คิดว่าถ้าถ้าเลยช่วงช่วงนี้ไปแล้วอะค่ะที่แบบทุกอย่างแข็งแรงเนาะเราก็คิดว่าเราน่าจะออกกำลังกายเบาๆได้เพราะว่าก็อยากจะได้แบบไม่ไม่เกณไม่เกณฑ์น้ำหนักเยอะอะค่ะ
จะมีไปหาหมอเมื่อไหร่คะ
จริงๆเดี๋ยวมีไปพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไปตรวจเลือดละ
เออไม่ เพศน้องหรือยัง
ใช่ใช่ค่ะก็พรุ่งนี้พอตรวจเลือดแล้วก็น่าจะต้องรออีกประมาณ สองสาม อาทิตย์อะค่ะถึงจะทราบผล
ทำไมพี่กี้อยาก
ใช่ กี้อยากทราบเลยนะไม่รู้คนอื่นอยากทราบแต่กี้อยากรู้เลยใช่ค่ะ พี่ชายอยากรู้เลยรอไม่ไหวแล้วค่ะ
ทำไมพี่กี้อยากได้ผู้หญิงผู้ชายครับ
อยากได้
จริงๆยังไงก็ได้ค่ะตอนนี้คือความที่กี้อายุก็ไม่น้อยแล้วเนาะกี้ก็อยากจะให้ขอให้แข็งแรงแค่นั้นพอตอนนี้
อยากกินสตรอเบอรี่มีแววเป็นผู้หญิงสูงค่ะพี่
มีความรู้สึกว่าจะไม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือกี้คุยกับคุณแม่ทาง FaceTime ใช่ไหมคะคุณแม่อยู่อเมริกาก็คุณแม่รู้สึกว่าหน้ากี้เปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง <laughs> ดูไม่คือกี้ดูไม่ออกเนาะแต่คุณแม่คุณแม่เขาก็จะรู้สึกว่าหน้าหน้าเราเปลี่ยนเขาก็เลยคิดว่าผิวเราก็เปลี่ยนเขาก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ชายอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
พี่ชายยังไงก็ได้ค่ะตอนนี้แฮปปี้มาก
อารมณ์อารมณ์มีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
นิดนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยก็พยายามจะไม่คือนิดหน่อยไปในทางเหมือน ร้องไห้ง่ายตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> emotional มากค่ะดูหนังก็ร้องไห้บางทีก็อยู่บ้านเหงา ก็โทรหาพี่ชายก็ก็ร้องไห้ <laughs> ไม่รู้ร้องทำไมปกติไม่ไม่ร้องปกติคือพี่ชายจะชอบบ่นว่ากี้ไม่ค่อยติดเขาแต่ช่วงนี้ก็เริ่มติดเขาก็ชอบ ใช่
พี่ชายแพ้ท้องแทนไหมคะ
ไม่มีค่ะมันต้องทำยังไงคะอยากจะถามเคล็ดลับ <laughs> มีคนบอกว่าต้องเอาขาเกี่ยวต้องแบบเดินข้ามอะไรอย่างเงี้ยทำทุกอย่างแล้วค่ะยังไม่เห็นแพ้แท้เลย
<laughs> แล้วงานแบบนี้ล่ะคะพี่กี้ยังรับปกติไหมคะอีเวนต์เอยอะไร
ค่ะ จริงๆถ้ามีก็ก็ก็รับค่ะแต่ว่าส่วนมากกี้ก็จะบอกเขาว่าบางทีกี้อาจจะให้คำตอบช้านิดนึงเพราะบางทีกี้ต้องดูช่วงนั้นว่ากี้เป็นยังไงอะแต่คือวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะแต่เมื่อวานไม่ค่อยดี ใช่มันแล้วแต่วันค่ะ
อ๋อ
พี่ชายอยากให้พักงานหรือยังคะเพราะว่าเขาเห่อะแล้วก็ห่วง
ใช่ไม่อยากให้ไปไหนเลย <laughs> ใช่ค่ะ
เราพี่กี้ว่าไงคะแบบไม่ไปไหนเลยได้ไหมหรืออะไร
จริงๆช่วงนี้พอเราไม่ค่อยสบายตัวค่ะร่างกายเปลี่ยนใช่ไหมคะก็ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วบางทีก็ที่ออกจากบ้านก็คือสมมติถ้ามีงานแบบนี้หรือไม่ก็ไปถ่ายละครนอกนั้นก็อยู่อยู่บ้านค่ะ
พี่ยังกำหนดคลอด
อยากคิดชื่อน้องไว้บ้างหรือยังคะ
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะเพราะยังไม่ทราบเพศก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องคิดแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรเงี้ย ค่ะ
ยังกำกำหนดคลอดรู้ยัง
ประมาณเมษาค่ะปีหน้า
แต่แน่ใจว่าจะคลอดธรรมชาติหรือว่าผ่า
ใช่ค่ะ น่าจะผ่า <laughs> กลัว <laughs> น่าจะผ่าค่ะ